กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้มาพ้อคือเก่าพี่น้องกับบ่าวเติ้นมื้อนี้อาหารไทยนะพี่น้อง นั่นก็คืออันนั้นอิหยัง น้ำตกพี่น้องบ่าวเติ้นก็อยากบ่ได้กินดนนะ อันนั้นน้ำตกเพิ่นนั่นแหละสิลองให้สาวปอมเฮ็ดว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ล่ะ เฮ้ย
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
นี่เนาะสาวปอมเฮ็ดหยัง นี่พี่น้องสาวปอมเพิ่น
พอได้บ่เฮ้ย
เออพอแล้วบ่สุกไปนี่พี่น้องสิเฮ็ด
มันสุกเลยได้นี่แต่ว่ามีแต่สีมันก็เลยจังซี่
ซ้ำนี่แหละ ชิ้นสดนั่นเลยเอาชิ้นสดเลย บ่าวเติ้นก็ซื้อซี้นมาโลหนึ่งพี่น้องเอ้ย
แบบนี้นะ
40,000 ลงไป45,000พี่น้องเป็นเงินไทยก็100กว่าบาทพี่น้อง180บาทพี่น้อง นี่เนาะเพิ่นเฮ็ดน้ำตกเนาะ เมนู อาหารไทยเนาะมื้อนี้ บ่าวเติ้นก็บ่ได้กินดนนะพี่น้อง ก็เลยอันนี้ สิให้สาวป้อมลองเฮ็ดเบิ่งหากินกับเราก็มีอันนี้เนาะ บ่าวเติ้นเฮ็ดบ่ค่อยเป็นปานใดแบบนี้เนาะ
เขาใส่ที่ข้างนี้บ่ เขาใส่ที่ข้างนี้บ่
อันหอมบัวเด้เขาซื้อมาอยู่เว้ยเนาะ
เขาใส่ใช่บ่
ใส่แล้วเว้ย
ขอไปใส่ในตู้นะ
ใส่อยู่หอมบัว ใส่หอมบัวนำแล้วก็ซอยนำแล้วก็หอมบัวแดงพี่น้องบ่าวเติ้นก็บ่ฮู้ปานใดเมนูไทยเนาะพี่น้องมื้อนี้เมนูแปลกๆว่าซั่นซะ น้ำตกเนาะ
เขาเห็นอันนี้ยังตัวน้าคนนี้เนาะ
เขาเฮ็ดตอนใหญ่นะพี่น้องตอนใหญ่ทั้งหนาทั้งใหญ่เนาะ สาวป้อมก็เฮ็ดพอประมาณเนาะ ส่วนในบ้านเฮาเขาเจ้าแม่นอันนั้น จะอันนั้นก้อยเอาพี่น้องก้อยหมูแต่ว่า ทางไทยเขาเจ้าเฮ็ดน้ำตก แต่ก่อนไปซื้อน้ำตกอิหยังน้ำตกบ่าวเติ้นยังคิดงงกันนะบ่าวบอกไปซื้อเนาะพี่น้อง มาน้ำตกพอดีเราบอกว่าน้ำก็คือก้อยซี้นหมูเนี่ยก็ได้ไปบอกเขาสั่งเขาว่า น้ำตกหน่อยเขาก็เอาน้ำตกมาให้เนาะพี่น้อง คือน้ำตกตาดบ้านเฮาก็คือสิบ่แม่นนะฮึ
ว่าน้ำตกมันตกลงมาแต่สวยบ่
มันก็บ่แม่นเนาะพี่น้อง ครับผมก็ลองเฮ็ดมื้อนี้เฮาก็มีขั่วข้าวเบื่อเนาะเฮ้ย ขั่วข้าวเบื่อใส่น้ำพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเติ้นก็สิย่างไปรอเก็บบักเขือมากินครับก่อนพี่น้อง
เฮ้ยเก็บหอมมาหน่อยเด้อ
ผักหอมหยัง
หอมป่น ใส่อยู่บ่
เออใส่ผักหอมป่นยังอยู่บ่
หอมป่นก็กระป๋อเด้
โอ้ยังอยู่พี่น้องที่บ่าวเติ้นปลูกไว้นั่นนะ พี่น้อง พอได้กินอยู่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวสิปลูกใหม่ เพราะว่ามันแห้งแล้งปีนี้พี่น้องปลูกหยังก็บ่ค่อยงามหั้นนะ ปีนี้ เดี๋ยว เก็บผักหอมป่นให้ ใส่น้ำ น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ຜັກຫອມປົ່ນກະຊິເບິດແນ່ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບະອັນກິນ ເພາະວ່າບ່າວເຕີນປ່ອຍແວະອອກມານອກພີ້ຊ່ວງນີ້ ໃຫ້ແວະມັນກິນເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ສຽງຍົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນ ຜ່ານບ້ານບ່າວເຕີນເນາະ ຍົນ ສຽງຍົນ ຍົນລາວເນາະ ຜ່ານມາທາງນີ້ ສຽງບ່າວເຕີນຄິດວ່າສຽງອີ່ຫຍັງເດ້ເນາະ ໄດ້ຍິນມາແຕ່ໄກ. ດຽວເຮົາຊິເກັບມະເຂືອ ເຂືອໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຂືອໃຫຍ່ເນາະ ໄປກິນກັບແຊບໆໂລດ. ກໍມີຫຼາຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິປະໄວ້ນຽນຊຸມນີ້ ກັບຢູ່ໃນກໍພໍມີຢູ່ ແລ້ວຊິເກັບໝາກນ້ອຍໆໄປກິນ ກິນກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊອຍກິນກັບແຊບໆໂລດເນາະ. ບໍ່ໄດ້ສີດຢາພີ່ນ້ອງເອີຍ ປູກຖິ້ມ ປູກທຸ່ມຍັງໄດ້ກິນຢູ່. ເອົາເຕີນກໍໄປສີດຢາເນາະ ສວນເນາະ. ບວບກໍພໍໄດ້ກິນຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າເຕີນບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍສີດຢາຄືເຂົາເຈົ້າ. ບັນຍາກາດຍາມແລງຄືເຫັນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ບ້ານບ່າວເຕີນ ບັນຍາກາດດີ. ຖາງຫຍ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຊິປູກຂອງ ກໍທັນປູກ ເພື່ອຝົນມັນຕົກເລີຍ ມາເລີຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ບ່າວເຕີນກໍບໍ່ທັນປູກຫຍັງເລີຍ ຊ່ວງນີ້ຝົນຕົກເກືອບຄູ່ມື້ພີ່ນ້ອງ ຍາມແລງນີ້ກໍຄຶ້ມໄມ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຕົກໄຄຕິເນາະ. ນີ້ພໍລະກິນກັບເນາະ ບ່າວເຕີນກໍເກັບບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າສາວປ້ອມບໍ່ຄ່ອຍກິນປະເພດມະເຂືອ. ດຽວຊິລ້າງກ່ອນ. ລ້າງສາວປ້ອມແລ້ວເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າເຕີນມັກກິນຢູ່ໄທພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນບ່າວເຕີນຢູ່ໄທຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າຢູ່ບ້ານເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ກິນ ບໍ່ໄດ້ກິນດົນເລີຍແຫຼະນະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ສາວປ້ອມກໍກຽມໝໍ້ເສຍຊາວແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຊບໆແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາວປ້ອມກໍຕົ້ມໄຂ່ໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ກິນ. ເປັນຫຍັງໄປເອົາຜັກຫອມຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຍ່າງມາຢູ່ພຸ້ນ ຍ່າງໄປເອົາຜັກຫອມ. ມື້ນີ້ຄຶ້ມມາແຮງດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ສາວປ້ອມວ່າຝົນຄືຊິຕົກ ແຕ່ວ່າບ່າວເຕີນກະຫົດກົກໝາກນາວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫົດກົກໝາກນາວແລ້ວກະພໍດີມານີ້ ມາເຮັດໃຫ້ສາວປ້ອມເຮັດກິນ ກະຊິກິນເຂົ້າແລງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະມື້ນີ້ມືດຄຶ້ມຄືຝົນຊິຕົກນີ້ແຫຼະ.
ຄຶ້ມຄັກຄຶ້ມแน่พี่น้องเอ้ย เนาะ ครับผม
มันหนาวบ่ได้นะคะ
ผักเฮาไว้ตู้ล้นได้พี่น้องมันก็เน่าเนาะ
ได้แล้วเดี๋ยว
เหลืองงอห้องหาฉันพี่น้องเอ้ย คุณเฮ้ยครึ้มมากคือฝนตกเลยเฮ้ย
เดี๋ยวจะมาฝากเฮ็ดเดี๋ยวสิกิน
เฮ็ดได้พาวเฮ็ดแต่ก็พาวกินพี่น้องเอ้ย ฝนมานี่แม่นได้ขึ้นเฮือน อยู่เถียงหน้าหน่อยว่าจนนี่แม่นอยู่ใบพี่น้องเพราะฝนมันสาดพี่น้อง ฝนสาดมาสิ มาหลังกับฝนสาด ที่กินแซ่บๆเลยพี่น้องเลยเนาะ น้ำตก อยู่บ้านเฮาเอิ้นน้ำตกกับน้ำห้วยน้ำห้องแน่นอนเนาะ อยู่ทางบ้านเขาจะแม่นเอิ้นน้ำตกเนาะพี่น้องเนาะ มาแห้งอีดีพี่น้องทางนั้นบ่แม่นตกแล้วบ่ครึ้มมาแห้งอีดี นี่เนาะตาป้อมกะ ซอยผักหอมอยู่เนาะพี่น้อง อาหารบ้านๆเนาะอาหารอีสานเนาะ เอิ้นว่าอาหารอีสานหน่อยเนาะส่วนไหนเนาะ คนอีสานเขามักเฮ็ดเนาะพี่น้องอาหารน้ำตกนี่แม่นเนาะคือว่าเต้นก็บ่ค่อยฮู้เนาะ แซ่บๆโดดนี่ พี่น้อง
โอ้ย สิขายอันนั้นไปแล้วไปขายอันนั้นอันนี้
ใส่น้ำปลาแดกลงพี่น้อง นี่ ผักกินกับเฮาก็บ่มีหยังหลายบักถั่วบักแตงแล้วก็มะเขือเนาะพี่น้อง แล้วก็ผักหอมเฮาใส่อย่างหน่อยๆเนาะเพราะว่ากินคนข้าวป้อมบ่ค่อยกินเนาะ ข้าวป้อมบ่มักกินน้ำตกเนาะพี่น้องมากินน้ำห้วยฮึบ่แม่นนะ <laughs> มากินน้ำสางหน่อยเว้ย <laughs> ไปกินน้ำสาวดำเพื่อน้ำสางหน่อย <laughs> บ่าวเติ้นก็ความมาจากบ้านผู้ที่ได้หลายวันเติบเลยพี่น้องเลย มาจากบ้านสาวปอมเนาะที่ได้ไปถ่ายคลิปเอาเท่าเนาะคลิปก่อนเนาะแม่นพี่น้องก็เขาไปเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ่าวเติ้นแหน่คลิปที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวเติ้นเฮ็ดคลิปอีกต่อไปนะพี่น้อง มันก็คือมาแห้งดีแหละพี่น้องเอ้ยฝนคือสิตกนี่เนาะเฮ้ยเนาะจนมืดมากเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าเผาเฮ็ดแต่ก็เผากินข้าวพี่น้องเอ้ย
ฝาเลยนี่
นี่เนาะ
เว้ยเขาดื่มใส่กับขัวดำเว้ย ยาวไหนน้อยเดียว
มีบ่ข้าวคั่วดำบ่
นี่เด้เขาใส่แต่กับขัวนี่แหละใส่กับขัวดำน้อยหนึ่งก็ยาว
นี่เนาะพี่น้อง ส่งเครื่อง คุณพี่น้องทั้งล่มก็มาแหละพี่น้องเอ้ย คุณคือไม้ดีแหละพี่น้องคือสิตกคักๆแหละ นี่ลมมา ลมเพลมพัดโมเมนต์นะเนาะ
นี่คือน้ำซุปนี่แหละ
นี่เนาะน้ำตกมาแซ่บๆนะครับปอมมา
เนาะ
โอ้ ได้รสอูมามิเด้อพี่น้อง
เพราะว่าใส่หอมใหญ่อีกเลยเนาะหอมมันเนาะ
โอ้ ใส่หอมใหญ่หลายส่วนหลายข้อยเห็นเขาเจ้าเฮ็ดเขาใส่หอมใหญ่เขาบ่ใส่หอมน้อย
หอมแดงหอมแดงหอมแดง
นี่เนาะ
แบบมึง อุ้ยฝนก็มาแห้งเลย
ฝนพี่น้องล่มมาเลยพี่น้องเอ้ยล่มมาแล้ว
พี่จะว่าเกลือม้าค่ะ
คือ สิตกคักแล้วก็บ่าวเติ้นก็สิได้
ตกขันกับคุณจีเหรอ
กินข้าวแล้วก็สิได้เกลือมาก็สิขึ้นเฮือนนะพี่น้องเอ้ยคันอยู่เถียงนี่ก็แม่นเปียกแล้วแหละเพราะมันอยู่บ่ได้ฝนมันสาดพี่น้อง มีลมมาเลยพี่น้องทั้งฝนทั้งลมเลย เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงบ่ทันวิดหน้าฝนอยู่พี่น้องแต่ว่าฝนก็ ยังตก เรื่อยๆอยู่หั่นซะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนกินพี่น้อง ตอนนี้สาวป้อมก็เฮ็ดเด็ดเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้องนี่ แซ่บๆตัวนี้น้ำตกเฮา มีผักกินกับหลายอย่างพี่น้องนี่ แตงมะเขือ ผักหอมป่นพี่น้อง
อย่าเบาร้ายเลยฝนสิตกข้างหัวแหละ
ฝนกำลังสิมาพี่น้องเดี๋ยวว่าเติ้นสิพากินก่อนพี่น้อง แซ่บๆโลดยังไง อันนี้เอาออกมาเดี๋ยวพี่น้องบ่เห็นพี่น้องนี่
ก็จะเสียงนะ
เดี๋ยวพี่น้องบ่เห็นเนาะเอาไกลๆนะ ตกเนาะ สาวป้อมคือสิบ่อยากหรอกพี่น้อง แซ่บๆเลยใช่ไหม
หมดเลยจ้ะ
แซ่บๆ บ่าวเติ้นก็บ่กินล้นนะพี่น้องน้ำตก ครับป้อมมาเคยกินแต่น้ำหวยพี่น้อง <laughs> บ่เคยกินน้ำตกคือเสือ เคยกินแต่น้ำหวยมันมา
เดี๋ยวให้อาซื้อไว้
วันนี้เฮาบ่าวเติ้นก็สิพากินข้าวเลยพี่น้องเลย ฝนพายุกำลังสิมานะพี่น้องเลย พายุกำลังสิมาเนาะมื้อนี้ คือมาแห้งดีพี่น้องฝนก็ได้
พายุเขาเล็กๆ เขาเห็นท้ายไทยนะน้อยเสียเลย
แซ่บแซ่บได้พี่น้องบ้านเขาเจ้าเฮ็ด เนาะ แซ่บน้ำตก
อุ้ย
โอ้ผ้ากระเหลื่อมมากพี่น้องเลยกินแบบต้องผ้าเลยพี่น้องเลยเพราะว่าฝนสิตกมาเองวะ
อีกว่าเองเปล่า
ถ้ารวยกับผ้าว่าถ้ารวยพี่น้องกับโศกกับผ้าว่าโศกเนาะกินเขามันเนี่ยฝนมันสิตกพี่น้องคันมันตกมันอยู่อันนี้ตูบน้อยว่าเกินมันอยู่บ่ได้เด้อพี่น้องเลย
น้ำโจ๊ก
คันฝนมาแห้งมันอยู่บ่ได้แล้ว เพราะว่าอันนั้นฝนมันสาดนะพี่น้อง ฝนมันสาดเนาะ จะอยู่อะไร
ปากหน่อยมีหน่วยเดียวชัว
มี3-4หน่วยอยู่ครับ ป้าเจ้าปัญหาจะอยากเฮ็ดแล้วนะ มาเลยเฮ็ดป่นมะเขือ มาง่ายทำเนี่ย เหนียวเขือพี่น้องเขือหน่อยๆเอา แกะไป ปลอดสารพิษดีพี่น้องมะเขือเขาปลูกเอง
ผมบ่เคยกินเขาจะแบบก่อยสีย่างก่อยแบบนี้แต่มันก็เสียบยังไงเนาะ
น้ำตกพี่น้องทางไทยเขาจะเอิ้นน้ำตกอยู่ลาวเอิ้นน้ำห้วยน้ำห้องวะ
ถ้าซอยตอนไหนดีเนาะมันก็ยังซอยบาง
ครับพร้อมเพิ่นเฮ็ดให้กินมื้อนี้ เขาอันนั้นเขาเย็นบ่เฮ้ย
อืม
คือเขาติดมือใช่ปะ
ตามมันหิวสิ เป็นหาได้เฮาอ่ะ เขาผู้ดีไง
แซ่บพี่น้องแซ่บ นี่คือเมนูบ่ทันเลยพี่น้องว่าเฮ็ดหยังกิน โอ้พอดีว่าบ่าวเติ้นเห็นหมูซี้นหมูเนาะซื้อซี้นหมูมา ซี้นหมูมาโลนึง 40,000 45,000พี่น้องเป็นเงินไทยก็100กว่าบาทนี่พี่น้องเอ้ยประมาณ180 บาทเนาะ ก็เลยว่าเอามาเฮ็ดอันนั้น น้ำตกกิน น้ำตกกิน
เอาด้วยไปซื้อไทยนะอยู่อันนั้นนะเลย
เอาพี่น้อง แตง
มันของเตยนะ ไม่เดียวเนาะ มาลอยไป
100กว่าบาทเนาะ
อืมก็กับน้ำ
ตัวห่านย่ายน่ะเนาะ ห่านย่ายตัวนั้นค้างเซเว่นนะ
อืม บ้านแสบเจ้ยอ่ะ
แซ่บนะ
เขาเป็นไหนเดียว
กินได้กับเบิดกินได้กับเบิดพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ด
ตอนประมาณที่ปุตอน
แซ่บของเขาเฮ็ดนั่นแซ่บเลยพี่น้อง ถ้าป้อมเฮ็ดก็แซ่บกันพี่น้อง แซ่บหรอ มามาพี่น้อง
เฮ้ย มันไม่ใช่น้ำตกแบบมันน้ำตกมันก็หายน้ำเอียง ต้มหมูกันเนาะ
ต้มหมู ต้มหมู
เดี๋ยวมีแต่น้ำมันเนาะ น้ำมันกุนสีเนาะ
แซ่บเลย
มันก็แสบเนาะ
บ่าวเติ้นซื้ออยู่ไทยเท่าไรก็100กว่าบาทพี่น้องก็แซ่บอีหลีบาทเขาเจ้าเฮ็ด แซ่บแซ่บโลดใช่ไหม แดง
ไม่ได้บอกกินไข่เพราะว่า
หอม เอาบอมมะพร้าวกินพี่น้องเลยฝนสิมานะ ผมคือมาให้มามืดมืดเบิดแต่ด้านหลังมาเติ้น
ขอย่างเป็น มันแรงเข็นงู
อยู่ไส
งูหลาเสืองูคนทาง มันผมจะขามไปขอย่างไป ไล่เพิ่นนั่น
มื้อนี้แต่ว่าฝนนี่ตกบ่จ้ะ
อืม
คือสิตกหรอกพี่น้องเลยเพราะมันคือมาแห้งอีหลี
ก็เลย
อืม ครับกินกับมาก็หลายอย่างอยู่พี่น้อง
เฮ้ย มันเลิกงานอันนั้นเนาะเฮ็ดจังสิกินเนาะ หิวหิวหิวเขาแซ่บน่ะ
เรื่องงานนี่แหละ
ใช่นะใช่
แซ่บ หลายเติบเลยพี่น้องเลยครับความเห็นกัน มา สวยครับ ตุย อืม
มันก็แซ่บจังเลยก่อนเลยเนาะ
อืม ก็แซ่บบ่
อืม
แซ่บคนละแบบพี่น้องครับก้อยบ้านเฮาก้อยลาวเฮา ทางหันก้อยทางไทยเขาเอิ้นน้ำตกเนาะแม่นบ่เอ้ยหรือว่าก้อยกับก้อย เขามีก้อยอีกบ่
แล้วผมเห็นแต่ก็เห็นแนวนี้
ส่วนหลายเขาเอิ้นลาบแม่นบ่ลาบเนื้อ
อืม
ส่วนหลายเขาเจ้าแม่นเอิ้นลาบเนาะทางบ้านเฮาส่วนหลายก็เอิ้นก้อยก้อยก็ต่างลาบก็ต่างแต่ว่าทางเขาเจ้า น้ำตกกับลาบเนาะลาบเนื้ออะไรเนี่ยบ่าวเติ้นก็บ่ค่อยรู้เนาะภาษาบ้านเนาะ
เลิกเป็นโดบหนึ่ง
ลมมาพี่น้องเอ้ย ลมเอ้ยลม ลมมาแห้งหลายพี่น้องลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเอ้ยช่วยไปบอกสาว ให้กลับบ้านเฮาปีนี้ เขาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทย อยู่แขวงสุราษฎร์ธานี อ้ายมา <laughs> คอยคนดี อยู่ที่เที่ยงนาบ่อนเก่า
ดูไอ้มันสวนน้ำผู้ใดกินกิน
ร้องเพลงไปนำพี่น้องโอ้รวยบ่สนนำเนาะ กฐินคืนถิ่นพี่น้องเอ้ย ห้องหยอกสาวปอมเนาะ นี่ แซ่บ
อืม นี่จะเสียงลมพี่น้องเอ้ยลมแห้งหลาย
คันตกมานี่ตกแห้งเลยพี่น้องเอ้ยฝนนี่ เห็นบ่คือมันคือมาแห้งดีทางนั้นทางเหนือ
ให้กินน้ำเพียนไว้นะที่หิวเขาเนี่ย เขาฮ้อนๆ
อีพอมากๆเลยนี่น้ำตกนี่
ขอพัน
ผ่ากระเรื่องบ่ผ่าพี่น้องนะ งัวกับของพ่องัวเนาะ คลิปนี้กาสีมีทำนี่เด้อพี่น้องเขาเบิ่งได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องบ้านบ่าวเติ้นเด้อช่องบ้านเฮา ลาวไต่ Channel พี่น้องเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวเติ้นเฮ็ดคลิปอีกต่อไปพี่น้องเลยก็ขอขอบใจทุกคนที่ติดตามบ่าวเติ้นตลอดมาเนาะพี่น้องก็ขอบใจหลายๆที่ติดตามบ่าวเติ้นแหละขอให้เบิ่งบ่าวเติ้นนะครับ บ่าวเติ้นมีหยังก็ตอบแทนก็ขออวยพรให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเนาะ ความเจ็บอย่าไหลความไข้อย่ามีเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบใจหลายๆจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง